เป็นยังไง
ฮะ
องค์หญิงเราลำก็สวยเห็นไหม
ลำทั้งวี่ทั้งวัน
แหมเขาอยู่ในอย่างเงี้ย
กูก็อยากสวย
เขาก็ต้องลำสิไม่ใช่มึงกับกูนี่
ดูแม่งแต่ง
วันๆกินก็นอน ดู องค์หญิงเขาโน่น แต่งตัวผู้ชายทำไมก็ไม่รู้
ลำได้ทั้งวี่ทั้งวันซ้อมอยู่นั่นแหละ
ดีแล้วล่ะมึงไม่ได้ทำอย่างองค์หญิงมึงก็ไม่ต้องบ่นหรอก
กูก็อยากสวยมั่งอ่ะ
อย่าพูดให้องค์หญิงได้ยินนะมึงเนี่ย เขายิ่งไม่ชอบแต่งตัวผู้หญิงอยู่
เออแต่ดูไปก็สวยเนาะ
เออ เห็นไหมล่ะ มองแล้วเจริญหูเจริญตากูมองมึงที่ไรแล้วกู
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากมอง
โอ้มึงอ่ะชมกูหน่อยเถอะ
น่าชมนะ
มึงอ่ะ
ดูโน่นดูโน่น ทีหลังอย่านอนนัก ดูอย่างองค์หญิงเขาเห็นไหมน่ะเห็นไหมดูท่าลงท่าลำเขา
ก็ลำได้ทั้งวี่ทั้งวันกูก็จะนอนปลุกกูมาทำไมเนี่ย
มึงเนี่ยมันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยมึงมันอย่างเงี้ย มึงถึงได้หืมได้อ้วนอย่างเงี้ย
กูก็อยาก
ดูดูมึงเห็นป่ะมึงดู สวยจริงๆ น่ะเห็นไหมล่ะ เนี่ยถ้าแต่งตัวผู้หญิงแล้วจะสวยกว่านี้นะ
จริงเหรอ
อ๋อ แต่องค์หญิงเขาไม่ชอบพูดกันแค่สองคน
เออ
องค์หญิงเขาชอบแต่งตัวผู้ชาย
อ๋อชอบแต่งตัวผู้ชาย เออสวยเนาะ
เห็นไหมล่ะ เขาฝึกทุกวี่ทุกวันมันก็อย่างนี้แหละมันก็ต้องสวยเป็นธรรมดา ไม่ใช่นานๆอย่างพวกเรามาจับดาบที
กูไม่อยากจับเลยอ่ะ
ก็รู้ละเหมือนกูแหละ กูก็ไม่อยากจับ
มึงด้วยเหรอ
เออ
องค์หญิงก็บังคับกูจังเลย
มึงก็ทำตามไปเถอะบ่นบ่น บ่นทำไมเนี่ย บ่นเฉพาะกูสองคนนะ
ไม่ชอบถือมีดอ่ะ
มึงก็ถือเวลาองค์หญิงเขาบังคับแล้วมึงอยู่กับกูมึงก็ไม่ต้องถือ
เอาเหรอ
เออ
อย่างนั้นก็ได้
องค์หญิงก็พูดอะไรมึงก็คอยตามไป
อ่า
ครับเพคะ
เราคือหญิง เก่ง คนกล้า นามมณี ยา หญิง ที่เก่ง กว่าเสือ เหนือทุกสิ่ง เราเปรียบเหมือนสิง ราชสีห์ แต่งตัวเป็นชายเพราะใจจดจ่อ หากใครแข็งคอ พิงคาด บุญญาสูงส่งเลือดองค์กษัตริย์ พร้อมด้วยอำนาจเรานี้ เราเก่งที่ใจ ใครใครประจักษ์ ประดุจ ผู้มากบารมี
หม่อมฉันเห็นด้วยเพคะองค์หญิง
เพคะ
องค์หญิงพร้อมทุกอย่าง
มณียาผู้นี้ มีพระเชษฐา อยู่หนึ่งพระองค์ให้นามว่าเสด็จพี่สิงหราชแห่งโลมวิถี และมีเสด็จพี่หนึ่งพระองค์ด้วยนะ
หม่อมฉันรู้เพคะองค์หญิง
รู้ใช่ไหม
องค์หญิงไม่ต้องไปพูดถึงหรอกเราอยู่กันแค่นี้เราก็มีความสุขพออยู่แล้วหม่อมฉันจะถามองค์หญิงตั้งหลายหนแล้ว
ใช่ เออ
ทำไมไม่แต่งตัวผู้หญิงบ้างล่ะเพคะ
ยอแย่อยากสวยอ่ะ
อยากสวย พี่ก็รู้ผู้หญิงน่ะไม่ชอบการแต่งตัวเป็นผู้หญิง
ก็รู้ไงก็อยากถามองค์หญิงแต่งตัวผู้หญิงก็สวยจะตายถึงเรา
เออ
ที่
เป็นผู้หญิงเราก็เก่งได้ไม่เห็นจะต้องแต่งตัวเป็นผู้ชายแบบนี้เล่ย
เออ ใช
พูดแบบนี้อีกแล้วนะ
แหม อุ๊ย องค์หญิง
ขอเดชะทรงได้โปรดอาโทษไปพ้นเกล้า บัดนี้เกล้าหม่อมฉันและคำสั่งจากสิงหราช ให้มาบอกฟ้าหญิงให้กลับสู่เมืองได้ด่วนพะยะค่ะ
กลับสู่เมืองโดยด่วน
ใช่พะยะค่ะ
โอ้ยต้องมีอะไรแล้วล่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน ท่านทั้งสองเชิญนำทางไปก่อนเถิดเดี๋ยวเราจะรีบตามไป
พะยะค่ะ
ไปเลยนะ
เตรียมเก็บของเลยนะ
อยากจะกลับจะแย่อยู่แล้ว
ใช่ กูจะได้กลับไปนอน
มาเนี
โอ้โหมึงอ่ะ
ย ไม่รัง รอ
ชีวิตมีแต่นอน ไปองค์หญิงเตรียมตัว เดี๋ยวเก็บของไปหมดเลยนะไม่ต้องไว้นี่แล้วเราอะ
เออ ไปไหน
ไปในเมืองไง
เอยขอขึ้นเฝ้า
เตรียมตัว กูไปในเมืองกูจะแต่งตัวผู้หญิง
เอยพระเจ้าพี่
ไปไหมคะไปหม่อมฉันเตรียมตัวพร้อมเลย
พร้อมแล้วใช่ไหม
เออเตรียมตัวไปดีใจจังไปไหมคะไป
ทุกคนสยบ นักรบใจเด็ด น้ำอิสเลต รอบรู้ ฝีมือเราเด่น เพราะเป็นนักสู้ อีกทั้ง ความรู้มากล้น เราคอยเคียงคู่ พระผู้ยิ่งใหญ่ นักรบ แห่งชัยประการ บ้านเมืองไม่ทุกข์ เป็นสุขสำราญ ทุกทุก สถาน ท่วมทน ทำตามประสงค์ ขององค์กษัตริย์ ไม่เคยคิดขัด ตัวข้า กฎเหล็กของเจ้า เราเฝ้ารักษา มิให้ขายหน้าปวงชน รับใช้ทรงฤทธิ์ องค์พิษณุราช ผู้มี อำนาจเหนือคน ทำสีหน้าสีตาหวานซะด้วย
คนมันหล่อทำยังไงก็ได้ สวัสดีครับกราบสามครั้ง กราบสองฝากฝั่งซ้ายขวา
โอ้โห
ขอกราบหญิงชาย ชาวไรนา ที่มาฟังผมว่ากราบไหว้ ขอกราบอีกครั้ง ไปถึงแม่ครัว
โอ้โห
ที่แม่คุณทูลหัวจัดฮ่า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 
โอ้ย
อร่อยทุกจานแม่ครัวจ้า ขอบคุณนะแม่ที่หาแล้วเอามา ให้ ขอบคุณนะครับ กราบอีกครั้งนายนะแล้วก็ที่นั่นแล้วก็ที่นี่ โอ้ย อะไรเนี่ยพระเอก
กูถามจริงเถอะมึงเป็นอะไรอ่ะ
อ้าวลูกคออยู่ต่ำมาก
ลูกคออยู่ตาม ร้องไป
โอ้โหขอเขย่าสักนิดเถอะ
ให้เขย่า
มาฟังปลาใสแม่อย่าเพิ่งได้มองสีนายนะแล้วก็ที่นี่แม่อย่าเพิ่งนาย สุ่มเสียงไม่ใส แม่อย่าเพิ่งไหลเพิ่งแซวอีกทั้งไม่แจ่มอีกทั้งไม่แจ๋วอีกทั้งไม่จับ ลูกขอยอกรขึ้นวอนกาบอีกทั้งมันไม่จับแจกจ่าย แต่งตัวสดใส จิตใจสะอาดแต่งตัวสดใสจิตใจสะอาด แต่ผมไม่ค่อยเต็มบาทเท่าไร
โอ้โห ที่ร้องมาทั้งหมดเนี่ยคือมึงไม่ค่อยเต็มบาทหรอวะ
อยู่กันมาตั้งนานแล้วไม่รู้อีกหรือไงเรา
<laughs> เป็นยังไงนี่บริษัทโรสมีเดีย มาถึงตั้งแต่เมื่อคืนเลยพวกเรา
มาถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วโอ้โหเนี่ยมาถึงหิวข้าวเลย
หิวข้าวเลย
แม่ครัวยังไม่ทำกับข้าวให้
แม่ครัวเนี่ยนะยังไม่ทำกับข้าวให้มึงกิน
ตัดสินใจเลย
ทำไมวะ
นวล ปากกอก
ปากกอกกูเห็นมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านนึงโอ้โหไปกินไส้ใหญ่กูซัดมา3 จานเนี่ย
มึงซัดมาสามแสดงว่าก๋วยเตี๋ยวปากกอกอร่อยสุดยอด
อร่อยที่ไหนแล้วให้กูน้อย
กูว่าเดี๋ยวมึงออกไม่ได้อะ
โอ้โหเนี่ยกูก็ล้อเล่นไป พูดถึง
ทำไม
สงกรานต์ที่ผ่านมา
วันมหาสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยนะทำไมวะ
เนี่ยเด็กดีอะกลับไปไหว้แม่เสีย
ลูกกตัญญู
ซื้อดอกไม้ประกำนึงเลยก้มกราบเท้าแม่แค่นั้นแหละแม่ร้องไห้พากเลย
โอ้โห เขาคงรักมึงมากนะ
กูก็บอกแม่
ทำไม
ไม่ต้องร้องไห้ เดี๋ยวไปเล่นลิเกคืนนี้เดี๋ยวกลับมา
ขอแม่มาทำมาหากิน
พอกูมาถึงโรงลิเกแค่นั้นละ
ทำไมวะเพื่อน
คนที่บ้านญาติกู โทรมาบอกเลยแม่กูร้องไห้เข้าโรงพยาบาล
แม่มึงร้องไห้แค่มึงขอมาทำการแสดงลิเกเนี่ยนะ
ไม่ใช่หรอกก่อนมากูขโมยทองมา2 บาท
มึงมันอกตัญญูนี่หว่า
โอ้ยกูก็ล้อเล่นไปพูดถึงนี่เรื่องแม่ นอนเมื่อคืนเซ่
ทำไม
ฝันนะเซ่
มึงนอนเมื่อคืนนะฝันไม่ค่อยจะดี
ฝันว่าตูชะโงกหน้าต่าง
กูว่าแล้วมึงต้องฝันไม่ดีอย่างที่กูคิดแน่เลย
โอ้โหตัดสินใจ
ทำไม
ไปหาหมอดูเลย
หมอดูเขาว่าไงวะ
หมอดูทักมาเลยว่า หมอดูบอกให้ไปทำบุญใส่บาตรกับพระ กูก็ไปเจอพระพอดีเลยขอกำลังจะใส่แค่นั้นน่ะมองหน้ากูว่า
ดีแล้ว ฮะหลวงพ่อมองหน้ามึงเลย
มองหน้ากูกูก็ถามเอ๊ะมองหน้าทำไมไม่รอช้าหลวงพ่อพูดมาเลย
พูดอะไรวะ
โยมโยมถอดรองเท้าใส่บาตร กูเอ๊ะรองเท้ากูคู่ใหม่ซะด้วยสิตัดสินใจได้ถอดรองเท้าใส่บาตรหลวงพ่อ หลวงพ่อตบกูด้วยฝาบาตรกูต่อยหน้าหลวงพ่อซะหงายเลย
เฮ้ยนั่นพระอะนะ
เอาพระไม่ใช่พ่อกูเนี่ย
คุยกับมึงนี่ยิ่งคุยยิ่งไร้สาระแล้ว
ทำไมเล่า
ภายใต้ดินแดนแห่งแคว้นองค์กษัตริย์ชัยปราการ ด้วยข้าพเจ้าเองอิสเลต มึงเนี่ยมีชื่อว่าอะไรกันล่ะ
เราเองให้นามว่าอิสลัว
ทำไมมึงต้องมีอิดวะ
อ้าวเผื่อวันใดกูได้เป็นพระเอกขึ้นมาล่ะ
เป็นยังไงทุกวันนี้ รับใช้ใต้เบื้องยุคลบาท อยู่กับองค์กษัตริย์พิษณุราช จำได้หรือเปล่า
ทำไมหรือ
กฎเหล็กขององค์กษัตริย์พิษณุราช มีดำรัสไว้อยู่หนึ่งข้อ ซึ่งที่จะทำให้ทหารทุกคนฝังใจ มิเคยลืมเลือน
หนึ่งข้อ ว่าอย่างไร
กฎเหล็ก หนึ่งข้อ ทหารทุกคนรบแล้วห้ามแพ้ เกิดเป็นนักรบเยี่ยงพวกเราจงจำไว้ให้ขึ้นใจกฎเหล็กข้อนี้ และสิ่งที่สำคัญที่สุด
ทำไม
องค์กษัตริย์พิษณุราช มีพระคณิษฐาอยู่สองคน คนแรก ให้นามว่าจันสุดา คนน้อง ให้นามว่าศรีมารา ทั้งสามคน เปรียบเสมือนเหนือหัวผู้ยิ่งใหญ่ของพวกเรา
ใช่แล้วเพื่อน
การในครั้งนี้พวกเราทั้งสองคน กลับมาจากการตรวจตาอาณาเขตเรียบร้อย คนทุกคนย่อมมีหน้าที่เป็นของตัวเอง เพราะเช่นนั้นเราสองคนอย่ามัวช้า
รีบไปขึ้นเฝ้า
มุ่งหน้าสู่ท้องพระโรงแห่งชัยประการจะดีกว่า
แม่ลำสวยซะด้วย
สองเราพากันจร ไม่เดือดร้อนเรื่องเลวไร ไว้เชิงลูกผู้ชายเมื่อจริงใจ ไม่อับจน ซื่อสัตย์สุดจริต ไม่ทำผิด ให้เกิดผล ตนเป็น ที่พึ่งตนเกิดเป็นคน คิดพึ่งใคร ทำตนเป็นเสาหลัก ใครจะผลัก ไม่พังไพ่ ไม่ลงเอ็นตามเลนไป ไม่ลงไหลไปจมเลนอย่ามัวช้าขึ้นเฝ้าองค์พิษณุราชเลย
รีบไปดีกว่า
กล่าวอรรถรส บทกลอง มาเป็นทำนอง บทนี้ พวกเราสิงห์เสงี่ยม มีศักดิ์สิง กราบผู้มี อารมณ์ศิลป์ เชิญชาวกรุงเทพ บ้านทุ่ง พี่ป้านารุง งามเท โรสมีเดียง เขาทุ่มเท แด่แฟนลิเก ทั่วถิ่น เชียร์สิงห์เสงี่ยม ให้เรียมเร
ฝากไว้ด้วย
เป็นแชมป์ลิเก ภาคกลาง
ช่วยกันเชียร์
ฝากหัวใจ ไว้ข้างๆท่านอย่าเหินห่าง มองหมิ่น ฝากสิงห์เสงี่ยม สักคณะ เหมือนมาชนะ เข้าวิน
เยี่ยมเลยละ10 นิ้ว ประนม ต่อ
ทักดีไหมเนี่ย
ทำไมทักก็จะขาดใจเอาวะแซ่
กลัวเหมือนกันนะ
แหมช่วงนี้
กลัว
เสียงกำลังหวาน
เอาเสียงกำลังหวานโอ้นี่
หวานเซ่
สังเกตดูดีๆตอนนี้เสียงมันหวาน กำลัง
หน้านี่ก็แต่งหวานเห็นไหมเล่า
แต่งหน้าก็หวาน
หวานเซ่
ใส่ชุดเป็นยังไงบ้าง
สีนี่ก็ยังหวานอยู่เลย
สีแดงหวานสดเลย
วันก่อนไปหาหมอมาแล้วละ
หมอว่าอย่างไรบ้าง
ไปเช็คมาแล้วบอกกำลังเป็นเบาหวานช่วงนี้ ขึ้น 300
ระวังระวัง ระวังระวังไว้บ้างนะ
10 นิ้วพระนมก้มลงกราบ สวัสดีครับพี่น้อง ผมเอ่ยสำเนียง เสียงร้อง
เสียงดีจริงๆ
มาเป็นทำนอง นี่น้อง ฝากตลกรูปหล่อลายเหลือง กระผม ทองเจือลูกจอง นานๆออกซีดีนี่ต้องเชียร์ตัวเองหน่อย เดี๋ยวเขาจะไม่รู้จักซะ
กลัวจะไม่รู้จักตัวเองหรือโคตรตระกูลตัวเอง
ใช่สิ
เจือลูกจอ
แหมนี่
พ่อจอนั้นเป
เป็นชื่อของพ่อ
็นพ่อเป็นศิลปิน
จาเป็นศิลปินเหมือนกัน
ที่มีคุณภาพเมื่อสมัยครั้งเก่าก่อน
หลายปีแล้วละ
นี่คือสายเลือดของพ่อจอคือพี่เจือนะครับ
และที่พูดเนี่ยเขาจะรู้จักไม่ได้ทั้งบ้านเนี่ย
รู้สิ
เขาเรื่องของพวกเรา
ใต้ร่มเศวตฉัตรองค์กษัตริย์พิษณุราช ข้าพเจ้าขุนพลอิสลา รับใช้ยกองค์กษัตริย์ พร้อมด้วยน้องชาย ที่ชื่อว่าอิสเลศเป็นทหารด้วยกัน
อิสเลต
อิสเลศนั้น กินตำแหน่งขุนพล ในทัพ ส่วนข้าพเจ้าวันนี้เป็นจอมพล เจ้าล่วยคนหนึ่ง
จะรวบเป็นถึงแค่มหาดเล็ก
ส่วน
ผมเนี่ยเป็นแค่จ่าชื่อว่าอิสลืม
ชื่อว่า ไม่ต้องมีอิดด้วยนะ
มีเซ
อิสลืมเราทั้งสี่คนนั้นถือกฎเหล็กองค์กษัตริย์พิษณุราช
ว่า
ทหารทุกคนนั้นรบแล้วห้ามแพ้
หลบและห้ามแพ้เซ
ถ้าหากใครนั้น ผิดกฎข้อนี้ มันผู้นั้นถึงชีวิต
ใช่
ข้าพเจ้าวันนี้ ก็ตระหนักนึกในใจ ไม่ใช่แค่กฎเหล็กข้อนี้ ที่ข้าพเจ้าวันนี้ จะใส่ใจอยู่
แล้วมีอะไรแล้ว
แต่มีอยู่หนึ่งข้อ
ไม่สบายใจ
พระคณิษฐา องค์กษัตริย์ พิษณุราช
องค์หญิงศรีมาลาเนี่ย
ที่ชื่อว่าศรีมาลานั่นแหละ
ใช่อะสิ
ข้าพเจ้าวันนี้มองดูแล้วสายตานางนั้น
ลักษณะเหมือนจะคิดอะไรกับท่านอยู่นะ
พูดง่ายๆเลยคงจะแอบชอบข้าพเจ้าวันนี้อยู่
ประมาณนั้นแน่
ข้าพเจ้าวันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนี้หรอกนะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าแอบมีเมียแล้ว
นั่นนี่แอบไปมีเมียเจ้าอะไรไม่บอกลูกน้องเลยนี่เจ้านายเนี่ย
มีเมียในครั้งนี้ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะบอกหรอกนะ
ทำไมล่ะ
แต่ดูสิ เมียของฉันน่ะ ชื่อมาลินี ไม่ใช่คนต่ำสัก เป็นถึงน้องสาว องค์กษัตริย์สิงหราชแห่งโรมวิถีเพราะโรมวิถีนั้นเป็นเมืองขึ้น
จริงสิ ก็นั่น
ข้าพเจ้ารู้ดีอยู่มาลินีนั้น คงจะเป็นสปายสายลับ แต่แหม
ด้วยความรูปหล่อของท่านหรือเปล่า
รักอะ เมื่อแบบเจอกันแล้วเราก็รู้นะ ว่าเราสองคนนั้นเกิดมาย่อมเป็นเนื้อคู่กัน
ก็ใช่
ได้เสียเป็นผัวเมียซึ่งองค์กษัตริย์พิษณุราชได้ล่วงรู้
รู้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ถ้ารู้มาลินีนั้น
ไม่รู้เจ
ต้องหัวขาดแน่นอน
ถูกใช่เลยละ
และเพลานี้ ยังปกปิดมาโดยตลอด